เราไม่ได้อยู่ในจักรวาล แต่เราคือจักรวาลที่กำลังค้นหาคำตอบให้ตัวเองอยู่ ถ้ามีใครบอกว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อเกี่ยวกับจิตและโลกมันผิดทั้งหมดล่ะ ดรเจมส์ กลัทเฟลเดอร์ นักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีบอกว่า เราเข้าใจผิดเกี่ยวกับสมองและจิตสำนึกมานาน สิ่งที่วงการวิทยาศาสตร์เคยเชื่อว่า สมองสร้างจิตสำนึกอาจจะผิดทั้งหมด เขาบอกว่าสมองไม่ได้สร้างจิตสำนึก มันเป็นแค่ตัวรับรู้ เหมือนทีวีไม่ได้สร้างรายการ แต่มันแค่รับสัญญาณจากที่อื่นเข้ามา จิตก็เช่นกัน เขากล่าวว่า จิตสำนึกคือรหัสต้นของจักรวาล หรือ consciousness is the source code นั่นแปลว่า จักรวาลไม่ได้สร้างจิต แต่จิตคือสิ่งที่รับรู้การมีอยู่ของจักรวาล มันดาวน์โหลดจิตสำนึกขึ้นมาต่างหาก ดรเจมส์กล่าวว่า จิตสำนึกไม่ใช่แค่ผลของการที่เซลล์สมองยิงสัญญาณไฟฟ้า แต่จิตสำนึกคือสิ่งที่ถักทอรวมอยู่ในความเป็นจริงของจักรวาล ในฟิสิกส์ควอนตัมเราเข้าใจสิ่งนี้ผ่านแนวคิดที่เรียกว่าการล่มสลายของฟังก์ชันคลื่น หรือ wave function collapse ซึ่งอธิบายว่าคุณมีส่วนร่วมกับจักรวาล ไม่มีสิ่งใดจริง จนกว่าจะมีผู้สังเกต เขายังกล่าวอีกว่า จักรวาลและสรรพสิ่งทั้งมวลไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากสสาร แต่ถูกสร้างขึ้นจากข้อมูล และจิตสำนึกคือรหัสต้นของทั้งหมดนี้ แนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย เพราะมันตรงกับคำสอนของพุทธะที่กล่าวไว้เมื่อหลายพันปีก่อนว่า ความจริงภายนอกนั้นลวงตา ต้นกำเนิดที่แท้ของความเป็นจริงคือจิตสำนึกของเราเอง ดรเจมส์กล่าวสุดท้ายว่า คุณไม่ได้มีชีวิตอยู่ในจักรวาล แต่ตัวคุณเองนั่นแหละ คือจักรวาลที่กำลังเรียนรู้การมีอยู่ของตัวเอง แนวคิดของดรเจมส์นี้ตรงกับคำสอนของพุทธศาสนาที่บอกว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่สำเร็จได้ด้วยใจ ซึ่งกล่าวไว้ในธรรมบท สิ่งที่ดรเจมส์กล่าวไว้ว่า ความจริงภายนอกไม่มีอยู่จริง จนกว่าจะมีการรับรู้ ในฟิสิกส์ควอนตัมมีแนวคิดที่เรียกว่า wave function collapse คือคลื่นความเป็นไปได้ทั้งหมดจะหายไป เหลือเพียงสิ่งเดียวเมื่อมีผู้สังเกต สิ่งนี้สอดคล้องกับพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสังยุตตนิกายสลายตนวรรคว่า ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกรู้กลิ่น ลิ้นรู้รส กายรู้สัมผัส ใจรู้ธรรมารมณ์ นั่นแหละคือโลก โลกในนิยามของพระพุทธองค์ก็คือ วิญญาณที่รับรู้การมีอยู่ของโลก โลกจึงเกิดขึ้นและมีอยู่เพราะจิตเข้าไปปรุงแต่ง ปราศจากซึ่งวิญญาณ โลกย่อมไม่อาจมีได้ เพราะปราศจากซึ่งตัวรับรู้ คือปราศจากซึ่งผู้สังเกตตามทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์นั่นเอง พระพุทธเจ้ายังตรัสว่า โลกไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกตัว โลกอยู่ในตัวเราเองนี่แหละ เพราะโลกคือการกระทบและการปรุงแต่งทางใจ โลกคือวิญญาณรู้ ความจริงคือภาพลวงที่จิตเชื่อว่าเป็นจริง ดรเจมส์กล่าวว่า เราไม่ได้อยู่ในจักรวาล แต่เราคือจักรวาลที่กำลังสังเกตตัวเองอยู่ นี่สะท้อนแนวคิดพุทธศาสนาที่ว่า สิ่งทั้งปวงไม่มีอะไรที่จะนำมายึดมั่นถือมั่นได้ว่า นั่นเป็นตัวเรา เป็นของเรา หรือเป็นตัวตนอันเที่ยงแท้ที่จะไม่แปรผันของเรา ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัย โลกเกิดขึ้นเพราะจิต และโลกก็ดับไปเพราะจิต เมื่อจิตดับ โลกทั้งหลายก็ไม่มี เมื่อวิทยาศาสตร์เริ่มวิ่งไล่ทันพุทธะ จึงเริ่มตระหนักรู้แล้วว่า โลกภายนอกคือฉากที่จิตเข้าไปสร้างขึ้น ความจริงไม่ได้เกิดจากวัตถุ แต่มาจากการรู้ จิตสำนึกไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของสมอง แต่มันเป็นผู้เล่นหลักของจักรวาล และทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เมื่อกว่า สองพันหกร้อย ปีมาแล้ว เพื่อจะตอบคำถามที่นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังได้เคยถามเอาไว้ว่า ต้นไม้ที่โค่นลงกลางป่าลึกที่ไม่มีมนุษย์นั้นมีเสียงเกิดขึ้นไหม